โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบับดาดา ซึ่งพูดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคมปี สองพันเจ็ด หัวข้อของเมรีก็คือ จงอยู่อย่างมีค่า และโชว์ใบหน้าของพ่อ ผ่านใบหน้าของลูก เช่นเดียวกับการอยู่อย่าง สร้างสรรค์ในการทำงานรับใช้ ให้รักษาความสมดุลในการพูดคำพูดที่บริสุทธิ์ และมีสภาพที่ถ่อมตน วันนี้บับดาดายินดีที่ได้เห็นเส้นโชคของลูกๆทุกที่ เส้นแสงที่กำลังเปล่งประกายนั้นกำลังส่องแสงอยู่บนหน้าผากของลูกๆทุกคน เส้นแห่งโชคของจิตวิญญาณปรากฏให้เห็นอยู่ในดวงตาของพวกเขา เส้นของโชคคำพูดที่สูงส่งได้รับการสังเกตเห็นมาจากปาก บนปากของพวกเขา บาบาก็กำลังเห็นรอยยิ้มของจิตวิญญาณ บนมือของพวกเขา เส้นของสมบัติพระเจ้าทั้งหมดได้ปรากฏให้เห็น ในทุกๆย่างก้าวในการจดจำของพวกเขา บาบากำลังเห็นเส้นของพันพันล้าน ในหัวใจของแต่ละคน บาบาก็กำลังเห็นเส้นของการอยู่อย่างดูดซับอยู่ในความรักของพ่อ ลูกๆแต่ละคนนั้นกำลังมีประสบการณ์กับโชคอันสูงส่งเช่นนั้นไม่ใช่หรือ พ่อเองนั้นได้วาดเส้นโชคเหล่านี้ ด้วยปากกาของการกระทำที่สูงส่งของแต่ละคน และมันก็เป็นโชคอันสูงส่งที่มันไม่เสื่อมสลาย มันไม่ใช่เพียงแค่ชาตินี้ แต่นี่เป็นเส้นโชคของหลายๆชาติอันไม่เสื่อมสลาย พ่อนั้นอยู่อย่างไม่เสื่อมสลาย และเส้นโชคนั้นก็อยู่อย่างไม่เสื่อมสลาย ในเวลานี้ เส้นทั้งหลายได้รับบนพื้นฐานของการกระทำที่สูงส่งของลูก ความพยายามที่ทำขึ้นมาในเวลานี้สร้างรางวัลหลายๆชาติ พรขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นภาพลักษณ์ที่ดึงดูด โดยการเพิ่มรูปแบบสำนึกดวงญาณของลูกให้ส่องแสงด้วยน้ำมันของความใส่ใจ เมื่อดวงดาวของรูปแบบสำนึกดวงญาณได้ถูกทำขึ้นมาให้ส่องแสงโดยพ่อด้วยความรู้นี้ มันไม่สามารถถูกทำให้ดับได้ อย่างไรก็ตามเปอร์เซ็นต์ต่างของการส่องแสงสามารถเพิ่มขึ้นได้หรือลดลงได้ ดวงดาวที่ส่องแสงนั้นจะดึงดูดทุกๆคนเมื่อลูกนั้นได้เทน้ำมันแห่งความใส่ใจเข้าไปสู่ตะเกียงทุกวันทุกวันในอมฤตเวลา เมื่อน้ำมันถูกเทเข้าไปในตะเกียง มันก็จะคงถูกจุดไว้ตลอดเวลา การใส่ใจอย่างเต็มที่ในหนทางเช่นนี้ หมายถึง การเติมคุณธรรมของพ่อและพลังของพ่อให้กับตัวลูกเอง ด้วยการใส่ใจเช่นนั้น ลูกก็จะมาเป็นภาพลักษณ์ของแรงดึงดูด คติพจน์ ขอให้มีทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด และก็เปิดเผยเมล็ดของการภาคเพียรทางจิตวิญญาณ อัจฉะโอมชานติ